สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Sand KhaoLak แล้วนะคะ ห้องพักที่เราได้ในวันนี้ก็คือห้อง 3110 นั่นเองนะคะ เปิดประตูห้องมานี่ก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะสำหรับวันนี้เราจะอยู่กันที่ The Sand นะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวที่เกาะตาชัย เปิดประตูห้องเข้ามานะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งก็จะมี 2 บาน ภายในนะคะก็จะมีร่มให้แล้วก็จะมีเสื้อคลุมนะคะ ไม้แขวนเรียบร้อยค่ะ และในนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เย็น แล้วก็มีมินิบาร์เล็กๆให้นะคะ ซึ่งก็ทานได้หมดนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ ก็จะมีนี่นะคะซ้ายมือก็จะเป็นอ่างอาบน้ำเป็นห้องน้ำนะคะ สวยแล้วก็สะอาดทีเดียว มาที่นี่สาวๆนะคะก็ไม่ต้องพกไดร์มาก็ได้ เพราะว่าที่นี่จะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ ส่วนห้องน้ำก็จะมีสายฉีดชำระให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี rain shower ให้อาบน้ำกันแบบชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ อุปกรณ์ที่นี่ก็ครบครันนะคะ ไม่ต้องหอบอะไรมามากมาย จากตรงนี้ไปนะคะก็จะมีโต๊ะเขียนหนังสือให้นะคะ ก็จะมีโบรชัวร์ต่างๆนะคะ ให้ดูว่าที่ The Sand เนี่ยเขามีร้านอาหารอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นตรงไหน มีสระว่ายน้ำตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูได้เพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกัน แล้วก็เห็นใบไม้แบบนี้นะคะ ที่ The Sand ก็จะเป็นโรงแรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ถ้าไม่ได้สกปรกมากเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เอาไปซักนะ ก็คือทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆก็เอามาใช้อีกครั้งได้เป็นการไม่สิ้นเปลืองพลังงานนะคะ ลดภาวะโลกร้อนด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นโซฟาที่นั่งนะคะ มองออกไปข้างนอกผ้าม่านสีขาว ห้องไทยนี้นะคะจะเป็นมีสระว่ายน้ำหน้าห้องเลยนะ คือเปิดประตูห้องออกไปเนี่ยก็คือสามารถลงน้ำได้เลย ก็จะมีทีวีนะคะ มีเครื่องเล่น DVD ที่สามารถเล่น USB ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเปิดออกไปข้างนอกนะคะ พี่กุ้งอยู่ข้างนอก ส่องให้ดูแล้วกันข้างนอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนิดนึง แต่สักพักนึงจะออกไปเล่นน้ำนะ แต่ว่าตอนนี้นั่งแช่เย็นๆอยู่ในนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวไปละ ให้ดูในห้องนอนแค่นี้ก่อนเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตรงไหนที่มันสวยๆอีกนะคะ จะมารายงานมารีวิวให้ดูนะคะสำหรับที่ The Sand KhaoLak นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย